สวัสดีค่ะ น้องๆที่รัก วันนี้พี่อุ๋งอุ๋งจะมาเล่าเรื่องนิทาน อุ๋งอุ๋งกับห่วงยางของเขา วันนี้พี่อุ๋งอุ๋งจะไปเที่ยวทะเลค่ะ พี่อุ๋งอุ๋งมีห่วงยางไปด้วย พกแว่นตากันน้ำไปด้วยนะ เผื่อพี่อุ๋งอุ๋งจะดำน้ำใต้ทะเล ซึ่งมันจะแสบตามากเลย มีน้องคนไหนเคยไปว่ายน้ำทะเลบ้างคะ
หนูค่ะ
รสชาติของน้ำทะเลมันเป็นยังไงคะ
เข้ม
เค็มค่ะ ถ้าเวลาโดนตาจะเป็นยังไงคะ
แสบตา
แสบตาใช่ไหมคะ น้ำทะเลมันจะมีคลื่นแรง
ค่ะ
ถ้าเราไม่ใส่ชูชีพ เราก็ต้องใส่ห่วงยางไว้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราสนุกสนานได้ เราก็จะลอยไปกับทะเล ดุ๋มดุ๋มดุ๋ม แต่เวลาที่เราไปเล่นน้ำทะเล ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าคลื่นมันอาจจะแรงมาก และเวลาเราว่ายไป น้ำทะเลก็อาจจะกระเด็นใส่ตาเราแสบตา ทำให้เรามองไม่ค่อยเห็น ถ้ามีผู้ปกครองไปก็จะดูแลเราได้ด้วยค่ะ อย่าไปเล่นเองคนเดียวนะคะ อันตรายมาก พี่อุ๋งอุ๋งขอตัวไปว่ายน้ำกับชูชีพกับแว่นตาดำน้ำก่อนนะคะน้องๆ บ๊ายบาย โอเค
แม่ไปว่ายน้ำไม่ใช่
ตุ๋มตุ๋มตุ๋มโอ้สนุกมากเลย สนุกมากเลย
ไม่ได้เอาลงพื้นสิหรอกเขาไม่รู้ว่าเป็นทะเล
อะตุ๋มตุ๋มตุ๋มสนุกมากเลย สนุกมากเลย
เอาลอยขึ้นด้วยแม่ลอยขึ้นลอยขึ้น
อะดุ๋มดุ๋มดุ๋ม
ลอยขึ้นอยู่บนเนี้ย สนุกมากเลย
สนุกมากเลย สนุกมาก
มีคลื่นด้วยค่ะทุกคน ว้าวสนุกไหมพี่อุ่น
สนุกมากเลยค่ะน้องๆ ไว้มาเที่ยวกับพี่นะคะ มาคลายร้อนกันที่ทะเลค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่